สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนนะครับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาจับแมงจีซอนนะครับหรือว่าแมงกระชอนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟนะครับนี่นะครับผมใช้ลำโพงฮอนตัวนี้นะครับตัวแฟดไดก็ไม่ได้เสียบนะครับเพราะว่าใช้เป็นการบันทึกเสียงจากโทรศัพท์นะครับ นี่นะครับเปิดเสียงแมงซีโซนใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็กดบันทึกนะครับนี่นะครับพอบันทึกเสร็จก็เปิดได้เลยนะครับตอนนี้ผมเพิ่งมาจับนะครับก็ว่าจะจับไปแต่พอกินนะครับนี่นะครับอันนี้ผมลดเสียงนะครับเพราะว่าเสียงพูดจะไม่ได้ยินนะครับเดี๋ยวผมจะได้ยินเสียงให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยนะครับเร่งแล้วนะครับเดี๋ยวขอลดเสียงนะครับเพราะว่า เสียงพูดจะไม่ได้ยินนะครับการจับแมงกี้โซนนะครับเราต้องถ้าคนที่ยังไม่เคยจับนะครับก็ลองขี่รถจับไปเรื่อยๆนะครับผมก็จับแถวไตามถนนข้างทางนะครับนี่นะครับก็เป็นทางทางไปทุ่งนาน,นะครับนี่นะครับก็เปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆนะครับ เราต้องลองดูนะครับว่าจุดไหนมันมีแมงจีซอนนะครับบางทีจุดที่เราเคยจับได้นะครับอาจจะไม่มีก็ได้นะครับมันเป็นบางวันนะครับวันนี้ผมก็กะจะอัเอามาจับไปพอแต่กินนะครับก็ไม่ได้จะเอาเยอะอะไรนะครับ เพื่อนๆจะใช้เป็นแบบลำโพงก็ได้นะครับลำโพงบลูทูธนะครับอันนั้นก็ได้นะครับก็แมงกีซอนก็มาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจับได้สักประมาณสี่ห้าสิบตัวก็พอแล้วนะครับลำโพงตัวนี้นะครับตัวลำโพงฮอนตัวนี้นะครับตอนนั้นผมเอาไปจับนะครับปีที่แล้วนะครับจับเป็นเปิดล่อนะครับคืนหนึ่งนี่ก็สามสิบกว่าโลนะครับแมงจีชอนนะครับปีที่แล้วเยอะมากนะครับ ตัวไฟนี่นะครับผมต่อจากแบตมอเตอร์ไซค์นะครับนี่นะครับแมงดิซอนที่ผมจับได้มานะครับก็ประมาณนี้นะครับเวลาที่ใช้ก็จับไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับก็ได้เกือบเต็มขวดเล็กนะครับเหลือนิดเดียวนะครับจะเต็มนะครับก็เอาไปแต่พอกินนะครับ นี่นะครับลำโพงที่ใช้ก็เป็นลำโพงฮอนตัวนี้นะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่าน,นี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนี่นะครับผมใช้เพื่อนๆดูแมนจีซอนนะครับมันก็มาเรื่อยๆนะครับ